Seed Insomnia.
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง
และนี่คือหนึ่งซิงเกิลใหม่นะฮะจากพี่เบิร์ดธงชัยนะครับไม่ใหม่แล้วแหละนาน <laughs> ไม่ได้ใหม่แล้วนะฮะนานทีเดียวเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นซิงเกิลที่หลายคนขอกันมาเยอะเหมือนกันนะฮะอย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหมนะครับก่อนหน้านี้ก็มีหนึ่งผลงานจากสาวคนนี้เลยโบ เอฟ ห้า นะฮะกับด้วยความรักนะครับเพลงนี้ก็น่าจะนานนิดหนึ่งนะครับมีคน request มาผมเคยจำได้ถ้าเกิด เอ็ม วี นี้เนี่ยเธอยังดูเซ็กซี่เบาๆอยู่เลยนะ ไม่ได้ถึงขนาดแบบโอ้ถึงทุกวันนี้เลยทุกวันนี้หลังจากปล่อยซิงเกิลใหม่มาล่าสุดเนี่ย Are You Insane นะครับของเมื่อประมาณปีที่แล้วนะฮะโอ้แจ่ม แจ่มมากเลยนะครับอ่ะก่อนหน้านี้นะฮะมีหนึ่งเพลงด้วยนะฮะจากพี่โต้ สุหฤทนะครับใครคนหนึ่งนะฮะแล้วก็ Good Afternoon กับรักล้านใหม่ครับ ก่อนปิดเบรกชั่วโมงนี้นะฮะมีหนึ่งเพลงรอคุณอยู่นะฮะเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยจากสาวเสียงสวยแล้วก็ โอ้หน้าตาสวยด้วยนะฮะสาวน้ำชานั่นเองนะครับซึ่งคราวนี้เขามาพิเศษหน่อยนะฮะดึงเอาหนุ่มฮิปฮอปเลยนะครับซึ่งเป็นเด็กปั้นเลยนะฮะจากไทเทเนียมด้วยก็คือเซาไซด์นั่นเองนะฮะซึ่งตอนนี้กำลังโด่งดังทีเดียวนะครับกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะฮะ Fine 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 นะครับเป็นการพูดถึงเกี่ยวกับเอ้ยถ้าเกิดว่านายจะเลิกกับเราอ่ะเราก็ fine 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 อ่ะ <laughs> เออเธออยากมา cry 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 ละกันนะนี่นะฮะน่าสนใจทีเดียวนะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดเพราะว่าจะเป็นการปรับลุคใหม่เลยไม่ไม่เป็นเพียงแค่เอ่อเพลงเท่านั้นนะครับการแต่งกาย character ของเธอก็จะมีการแต่งใหม่หมดเลยนะฮะทาสีปากเขียวปัดนะฮะโอ้โหแต่งตัวแรงเหลือเกินนะครับยังไงถ้าเกิดว่าชอบขอกันมาเยอะละกันนะครับชั่วโมงหน้ายังคงอยู่ผมอย่างแน่นอนนะฮะดีเจอ้นอัตพงษ์อัตกิจกุลนะครับอยากฟังเพลงอะไรเพิ่มเติมอยากแนะนำเพลงอะไรนะฮะ สี่ หนึ่ง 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 เก้า เจ็ด ห้า นะครับส่งเข้ามาได้เลยครับ
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง
กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะชาวซีทุกท่านเลยนะครับตอนนี้ก็เหลือหนึ่งชั่วโมงนะครับเป็นช่วงเวลาที่ผมว่าหลายคนน่าจะตื่นแล้วแหละ นะครับหรือบางคนก็ตอนเมื่อช่วงกลางวันนะฮะผมได้มีโอกาส ได้คุยกับคุณผู้ฟังชาวซีนะฮะในช่วง Seed You List ด้วยเห็นบอกว่าช่วงนี้กำลังสอบครับ เป็นกำลังใจด้วยนะฮะสำหรับใครหลายคนนะครับที่กำลังอ่านหนังสืออยู่อ่านซะเช้าเชียว นะฮะเออยังไงก็สู้ๆแล้วกันนะฮะขอให้สอบมาด้วยดีนะครับแล้วก็สำหรับใครที่กำลังจะเริ่มต้นวันใหม่นะฮะในการทำงานนะครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณเลยนะครับตั้งใจทำงานนะฮะสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะครับต้นชั่วโมงนะครับผมมีหนึ่งเพลงด้วยนะฮะจากหนุ่มคนนี้เลยตอนนี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะเป็นพ่อคนแล้วนะครับอ่าพี่มอสปฏิปฏิภาณนั่นเองนะครับหนึ่งคนนี้ถ้าเกิดว่าได้ยินสมัยก่อนผมจะนึกถึง เมียวเมียวเมียวเหมานะฮะเออมีหนึ่งเพลงที่ดังมากเลยหลายเพลงเลยสำหรับพี่มอสนะครับแล้วก็ยังแสดงละครด้วยมีหลายความสามารถมากเลยนะฮะตอนนี้ก็มีหนึ่งเพลงที่ request มานะฮะกับสมน้ำหน้านะครับโอ้โหไม่ทราบว่าเขา request ไปกับใคร นะฮะสื่อถึงใครหรือเปล่านะครับแล้วก็อีกหนึ่งเพลงด้วยนะฮะจากซาบเบียนะครับที่ request มาตลอดทุกชั่วโมงเลยได้เห็นบ่อยมากนะฮะกับมอเตอร์ไซค์ยามเธอยากนะครับแล้วแต่ว่าตอนนี้มีหนึ่งเพลงรอคุณอยู่เลยนะฮะจากฝ้ายแอมไฟนะครับแล้วก็มีการ featuring กับพี่โซเอาด้วยนะฮะจากวันนี้โลกจะมีคนเหงาน้อยลงสองคนนะฮะอยากฟังเพลงอะไรเพิ่มเติม สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับส่งเข้ามาได้เลยครับและเพลงที่เพิ่งจบไปนะฮะก็คือหนึ่งเพลงนะฮะจาก Better Weather นะครับ Is This Love นั่นเองนะฮะต้องขอขอบคุณด้วยนะกับหนึ่งศิลปินที่ไปร่วมความมันนะฮะกับ The Seed Show คอนเสิร์ตเพื่อคนทั้งประเทศครั้งที่ แปดสิบเอ็ด นั่นเองครับ ซึ่งผ่านพ้นไปนะฮะเมื่อเสาร์ที่ผ่านมานะครับซึ่งเราไปซี้ดกันเลยนะฮะถึงจังหวัดระยองนั่นเองนะฮะต้องขอขอบคุณเหล่าศิลปินสุดซี้ดด้วยนะครับอย่าง Bank Cash Better Weather The Bottom Blues Clear ดวงปกรณ์ลำและ อี ที ซี นะฮะและที่สำคัญเลยนะครับขอขอบคุณคนระยองแล้วก็ชาว Seed ทั่วประเทศเลยนะฮะที่ติดตามฟังกันนะฮะผ่าน Seed Nationwide แล้วก็สำหรับ The Seed Show Audition ครั้งนี้นะฮะ Seed ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆวง อี ที ซี นะฮะที่มาให้เกียรตินะครับเป็นกรรมการในครั้งนี้ด้วย และสำคัญเลยนะฮะสำหรับ The Seed Show ครั้งที่ แปดสิบสอง นะฮะเราจะไปบุกไปซี้ดกันที่จังหวัดปราจีนบุรี เตรียมตัวให้ดีเลยนะฮะชาวปราจีนบุรีนะครับแล้วก็ชาว Seed จังหวัดใกล้เคียงนะฮะใครที่สนใจนะก็สามารถติดตามกันให้ดีเลยนะฮะที่นี่ Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า FM นั่นเองครับสุดท้ายนะต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะกับรถจักรยานยนต์ Yamaha ที ที เอ็กซ์ หัวฉีดอัจฉริยะ One to Call จาก เอ ไอ เอส ชีวิตอิสระในแบบคุณบะหมี่ชงกึ่งสำเร็จรูปควิกแสบแสบเข้าเส้นเครื่องดื่มกระทิงแดง Dell the Power to do more ศักยภาพที่เหนือกว่าของคุณและ Tree Broadband ครับหนึ่งเพลงนะฮะซิงเกิลใหม่นะครับของพี่หนุ่มกะลานะฮะทั้งกะลาด้วยแหละไม่ใช่พี่หนุ่มคนเดียวนะครับกับนาฬิกาของคนรักกันนะฮะก่อนหน้านี้เป็นหนึ่งซิงเกิลนะฮะแรกในชีวิตของเขาเลยนะฮะกับหนุ่มก้าวจิรายุละอองมณีนะครับวินาทีเดียวเท่านั้นนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามเลยนะฮะวันนี้ฟังเพลงกันจุใจจริงๆนะครับเดี๋ยวยังไงก็ขอฝากให้ ดีเจเทมส์ ดีเจตะรับหน้าที่กันต่อแล้วกันนะครับอ้าว ดีเจเคนนะฮะไม่ใช่ดีเจตะนะครับอ่ะก็เป็นเทมส์กับเคนเลยนะครับรับหน้าที่ต่อนะฮะแต่ว่าตอนนี้นะฮะมีหนึ่งเพลงจาก request ของเราด้วยนะฮะกับ Chocolate High นะฮะจากอินเดียเอ่ออินเดียอารีนะฮะ featuring กับ Musiq Soulchild นะโอ้โหชื่ออ่านยากเหลือเกินนะครับแต่ว่าเพลงนี้เพราะมากเลยนะฮะลองไปฟังกันดูนะครับส่วนวันนี้นะฮะดีเจอ้นอัตพงษ์อัตกิกุลต้องลาไปก่อนแล้วนะฮะ ต้องลาไปก่อนแล้วจริงๆขอกล่าวว่าอรุณสวัสดิ์ครับชาวซีทุกท่านครับ